สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำไอติมแตงโมอีกแล้วนะคะ แต่ว่าเป็นแบบแท่งค่ะ ทำไม่ยาก ตามไปชมกันเลยค่ะ ส่วนผสมก็จะมีแตงโมนะคะ นมข้นหวาน แล้วก็เป็นน้ำแดง hale's blue boy ค่ะ มาค่ะ ผ่าแตงโมกันก่อนเลย หลังจากนั้นเราก็ใช้ช้อนนะคะ ตักส่วนที่เป็นเนื้อของแตงโมใส่ไปในกระมังที่เราเตรียมไว้นะคะ จะใช้ช้อนตักหรือว่าจะใช้มีดหั่นก็ได้ค่ะ แล้วแต่ถนัดเลย เลือกเมล็ดแตงโมออกนะคะ จากนั้นก็นำไปปั่นค่ะ เมื่อปั่นได้ที่แล้วก็ให้นำนมข้นหวานนะคะ เทลงไปค่ะ เราจะเติมนมข้นหวานไปเพราะว่าแตงโมไม่ค่อยหวานนะคะ เรียบร้อยค่ะ เทน้ำแตงโมใส่ลงในบล็อกไอติมนะคะ บล็อกไอติมตรงนี้หาซื้อได้ไม่ยากค่ะ ตามร้าน 20 บาทก็มีค่ะ หรือว่าจะสั่งตามเว็บออนไลน์ก็ได้ ราคาไม่แพงค่ะ เทใส่ลงไปจนครบนะคะ จากนั้นเราก็ใช้ ในส่วนที่เป็นไม้ไอติมค่ะ มาปิด นี่ไล่ปิดไปเลยทีละอันนะคะ จนครบค่ะ เมื่อขั้นตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็นำไปแช่ในช่องฟรีซในตู้เย็นนะคะ แช่ทิ้งไว้เลย 1 คืนค่ะ เพื่อที่มันจะได้แข็งตัว เสร็จเรียบร้อยค่ะ มาดูกันเลยค่ะว่าเป็นยังไง นี่ เพิ่งนำออกมาจากช่องฟรีซเลย ไปค่ะ เราไปดึงออกกันเลย ดึงค่อนข้างยากนะคะ เพราะว่าไอติมมันเกาะเป็นน้ำแข็ง แล้วก็มัน ดูดไอตัวบล็อกมากๆเลยเห็นไหมคะ มันหักด้วย ดึงยากมาก ที่เห็นนี่ดึงง่ายๆนี่แอบดึงไว้ก่อนนะคะ เพราะว่ามันดึงยากมากๆเลย น่ารับประทานไหมคะ สีสวยด้วย สีจากแตงโมเป็นสีธรรมชาติเลยนะคะ ว้าว ดึงหักไป2แท่งแน่ น่าเสียดาย จากนั้นเราก็เตรียมพร้อมจัดเสิร์ฟได้เลยนะคะ แทนแทนแทนเป็นไงบ้าง น่ารับประทานไหม ลองกลับไปทำกันดูนะคะ ทำง่ายๆค่ะ ทำไม่ยากเลย วัสดุอุปกรณ์ก็หาได้ง่ายๆ จากท้องตลาดทั่วไปค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมนะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องด้วยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย